ลูกค้าสามารถ customize design และสี พอไปอยู่ในบ้านเนี่ยได้เสียงที่ยังไม่ถูกใจ เราต้องทำการ balance เสียงให้คนฟังชอบ ไม่ว่าคุณจะซื้อยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรฟังมา ถ้าคุณยังไม่มี Enigma เนี่ยแสดงว่ายังมาไม่ถึงจุดนี้ มันเป็นลำโพงที่ขึ้นทำเนียบแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำอีกหนึ่งอาชีพที่หลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่รู้นะคะ ว่ามีอาชีพนี้อยู่ด้วย นั่นก็คือ Acoustic Consultant นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะฟ้าก็อยู่กับคุณพี่อั๋นนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอั๋นอนิรุทธบัวคำนะครับ จากร้าน K Studio นะครับ ทางร้านเรานะครับก็จะจำหน่ายเครื่องเสียงที่เป็น Home Hi-Fi นะครับ ทั้ง solution ที่เป็น Portable แล้วก็ใน Home Entertainment นะครับ
อาชีพ Acoustic Consultant เนี่ยคืออะไรคะ
คนที่ชอบฟังเพลงนะครับ เขาก็จะคิดถึงการเดินมาช้อปปิ้งหรืออาจจะช็อปออนไลน์ที่เป็นสินค้าจำพวกเครื่องเสียงครับ
อืม
เพื่อที่จะเอาไปใช้ฟังเพลงในบ้านอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอไปอยู่ในบ้านเนี่ยได้เสียงที่ยังไม่ถูกใจ ซึ่งเครื่องเสียงจริงๆ จากที่เขาช้อปปิ้งไปมันน่าจะให้ performance ที่ดีกว่านั้นนะครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมต้องมีการ set up แล้วก็ fine tune เรื่องอะคูสติกของห้องฟังเพลงจริงๆ เพื่อให้ได้ยินเสียงเพลงที่ดีที่สุดที่ออกจากลำโพงคู่นั้นมา
รับรองว่าถ้ามาที่นี่เนี่ยการฟังเพลงของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
ครับ อ่าใช่ครับ
รับรองว่าไพเราะขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แค่ฟังยังตื่นเต้นแล้วเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพนี้เนี่ยมีความยากง่ายหรือว่า
<laughs> ครับใช่ครับ
challenge เรายังไงบ้างคะ
ต้องมาจากประสบการณ์ครับ คนที่ทำจุดนี้ได้เนี่ยต้องมีประสบการณ์เรียกว่าเชี่ยวชาญพอสมควร แล้วก็ต้องมีการลองผิดลองถูก แล้วก็ศึกษาหาความรู้มาพอสมควรครับ
ค่ะแล้วสำหรับหน้าที่ของ Acoustic Consultant มีอะไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยอ่ะหลังจากที่ทุกคนเราซื้อเครื่องเสียงแล้วเนี่ยเราไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราจะเอาเครื่องเสียงไปวางที่จุดไหน เรามักจะซื้อเครื่องเสียงที่เราชอบ หน้าตาที่เราถูกใจ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปวางในห้องที่เราคิดว่าเราจะใช้ชีวิตในสเปซตรงนี้ เราต้องทำการ balance เสียงของทั้ง้ชุดเนี่ยให้อยู่ในตรงกลางที่คนฟังชอบ
โอ
นี่คือโจทย์ใหญ่มาก เป็นปัญหาสำหรับคนที่ ทำการ set up
อย่างตัวบ้านฟ้าเองนะคะก็จะเป็นห้องกระจกรอบด้านเลยค่ะทำให้เวลาฟังเพลงเนี่ยเสียงเหมือนก้องไปก้องมาเราจะสามารถจัดการได้ยังไงบ้างคะ
นั้นเราก็ต้องไปดูว่าตำแหน่งที่วางเครื่องเสียงจะวางแบบไหน วาง
อืม
ชนกระจกไหม หรือว่าวางฝั่งที่เขาไม่มีกระจก บ้านแต่ละหลังห้องแต่ละห้องคอนโดแต่ละห้องที่เขาตกแต่งอ่ะวัสดุมันก็จะมีหลากหลาย ตั้งแต่ไม้กระเบื้องลามิเนตกระจก ซึ่งของพวกนี้มันมีการ reflect เสียงที่ไม่เหมือนกัน มันจะมีเรื่องของมุมห้อง อัตราส่วนของห้องที่ไม่เท่ากันครับ เราต้องไปเช็คตรงตรงนั้นก่อนก่อนจะให้คำตอบ
พอได้ฟังนะคะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแล้วอย่างตัวฟ้าเองเนี่ยก็สนใจในการซื้อลำโพงนะคะเพื่อไปใช้ฟังเพลงที่บ้านวันนี้พี่อั๋นมีตัวไหนหรือผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนแนะนำบ้างคะ
หลักๆเราจะมีให้เลือกอยู่สองทางเลือก ก็คือทางเลือกแรกเนี่ยสำหรับคนที่มีรสนิยมส่วนตัว ลูกค้าสามารถ customize design และสีของชุดลำโพงได้ Made by order เลยครับ อันนี้บางคนจะชอบดีไซน์นี้สีนี้ซึ่งมันหาซื้อในท้องตลาดไม่ได้เลย
อืม
กับชุดที่สองเนี่ยมันจะเป็น home hi-fi ที่ผมอยากเชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาฟังที่นี่ เพราะว่าแบรนด์ Enigma Acoustic เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน ห้า ลำโพงที่ควรมีในบ้าน ไม่ว่าคุณจะซื้อยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรฟังมา ถ้าคุณยังไม่มี Enigma เนี่ยแสดงว่ายังมาไม่ถึงจุดนี้ มันเป็นลำโพงที่ขึ้นทำเนียบแล้ว ผมก็เลยอยากจะเชิญให้ทุกคนเนี่ยมาฟัง system นี้ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นนักฟังเพลงแบบพกพา นักฟังเพลงแบบอยู่ในบ้าน หรือแม้กระทั่งคนที่กำลังทำร้านกาแฟร้านอาหาร แล้วต้องการเครื่องเสียงที่เสียงดี เปิดแล้วไม่ไล่ลูกค้าออกจากร้านเนี่ยให้แวะเวียนมาที่ K-Studio นะครับห้อง สามศูนย์หกเก้า ชั้นที่ สาม อาคาร Fortune Town ถนนรัชดาครับ
เรียกได้ว่าวันนี้ก็ได้ทั้งสาระความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเกี่ยวกับการฟังเพลงเยอะแยะมากมายเลยนะคะยังไงขอบคุณคุณอั๋นมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าครับผม ยินดีครับ ขอบคุณครับ